ตอนนี้นะคะพวกเราสามคนก็ถึงโรงเรียนแล้ว เย้
เสร็จแล้วค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน
กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ
แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง WiwaWawow TV
ว่าสวัสดีด้วย
วาค่ะ
วิว่าค่ะ
ก็วันนี้นะคะ ทุกคนเห็นน้องวีว่ากำลังแต่งหน้านะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันงาน Charity Night นะคะ ของโรงเรียนอัสสัมชัญระยองนั่นเองแล้วปีนี้นะคะน้องวีว่าก็ร่วมแสดงกับห้องของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนแสดงเพลงอะไรบอกพี่สิ
ทักครับ
แต่ว่าถ้าคนอยากรู้นะว่าแบบว่าแสดงยังไงเต้นเองก็ต้องรอดูนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะก็คือกำลังแต่งตัวจะบอกว่าวันนี้คือพี่วาวกับวาวาก็ไปเรียนมาใช่ไหมแต่ว่าวิว่าไม่ต้องไปเพราะวันนี้วิว่ามีแสดงเนาะมีแสดงกี่โมงคะ
5:30
ใช่ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา4 โมงอีกนิดนึงจะ4 โมงแล้ว
ใช่ น้องวิว่าแสดงชุดที่4
ใช่
ครั้งนี้คุณแม่แต่งหน้าเองด้วย
เฮ้ยก็สวยแล้ว
เว้
สวยตั้งแต่ทารอง
นี่ เธอต้องเอาสอง
ตายแล้ววีว่า เราเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงอ่ะลืมตา ลืมตาค่ะ รีบรีบ
เดี๋ยวนี้นี่มัน มีกาพร้อมที่จะให้ว่าสิ
มา ไม่กระพริบไม่กระพริบ อย่าน้ำตาไหล
แต้มจมูกแล้วกัน
ปุ๊บอ่ะเม้ม เสร็จแล้ว
ตอนนี้นะคะหนูก็กำลังจะทำผมแล้ว
ทรงปอมปอม
ทำไมไม่ใช่อย่างนี้
แค่นี้ดีกว่าเป็นสีสีช่วยแม่เลี้ยงสีหน่อย
ต้องใช้6 อัน
เดี๋ยวเรามามัดแกะกันก่อนนะคะ วันนี้น้องวีว่าเต้นอยู่ตรงไหนอะ
แถวแรกสุดเลย
ครูให้เต้นนำเพื่อนๆเหรอ จำท่าเต้นได้แม่นยัง
จำได้
ไม่ลืมแล้วใช่ไหมคะ สีที่หนึ่งมาแล้ว คุณแม่มัดปอมแล้วนะว่า วะมีคราบ ไม่เป็นไร เสร็จแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะพวกเราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้
เสร็จแล ว
ว ก็กำลังจะเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนเป็นไงพี่ว่าน่ารักไหม
ใช่แล้ว น่ารักมากอ่ะหมุนหมุนหีมุนนี่คือชุดที่จะไปเต้น
น่ ก็คือแบบน่ารักมาก เหมาะกับเพลงทักครับนะคะ
ใช่แล้ว
โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปเจอที่โรงเรียนเลยนะคะ
ไปที่โรงเรียนมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน
บาย
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.
นี่ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะพาเราว่าไปส่งข้างในกับเพื่อนๆเนาะเพื่อเตรียมตัวไปแสดงนั่นเอง
เขาเริ่มนะเขาเริ่มแสดงนะเขาเริ่มมีการแสดง
เพราะว่า ตอนนี้เขาเริ่มการแสดง ใช่น้องว่าอยู่ป .4 เนาะก็น่าจะประมาณหลังๆนิดนึงคิวที่
คิวที่สี่คิวที่สี่
4 นะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปส่งว่าหาเพื่อนกัน
ผู้ฝึกสอนนะครับก็คือมิสปัทมาอังคประสาทชัย และมิสมาเรียครับ โอ้ยดูชุดการแสดงก็รู้แล้วว่า
วัยรุ่นมากเลยนะคะเด็กสมัยนี้น่ารักมาก
สุดยอดนะครับ
พร้อมไหมคะ โอเค
ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนชั้นป .4/2 นะครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate You can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain.
ขอเสียงปรบมือหน่อย โอเค ลงได้เลย
นะคะจบแล้วสำหรับการแสดงของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ
ทุกคนดูเต้นเสร็จแล้วก็กินอย่างเดียวเลย
กินขนมก่อนด้วย
อร่อยไหม เคี้ยวดีๆก่อน อ๋อจำได้ น้องน่าจะ ดีดนะทุกคนกินข้าวไปดีด
ใช่แล้ว
เธอไม่เปลี่ยนเลย แบบนี้จะไม่รักใครกัน ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะพาน้องว่าเดี๋ยวมาเล่นเกมข้างในกันใช่เขาจะมีกิจกรรมให้เด็กๆมาเล่นเกมระหว่างรอแสดงได้
10 บาทมาเอาของรางวัลเลย20ลูก ลูกสาว ลูกสาวมาต่อ
อันนี้เป็นเกมโยนห่วงเดี๋ยวดูวีว่าโชว์
แม่มาหมดกองนี้เราไม่ขายแล้วหมดกองนี้หมดโยนเลยเอาให้เข้า เอาให้เข้า เอาอีกที เอาอีกทีเร็วเร็ว20 บาทสุดท้ายค่ะ20 บาทค่ะ
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยอุตส่าห์จะโยนลูกสุดท้าย
วาวาเล่นเกมไม่เก่งก็อย่างนี้แหละทุกคน
อยากเล่นบ้านเป่าลม
ทุกคนเดี๋ยวจะพาน้องไปเล่นบ้านบอลนะทุกคนน้องอยากเล่นมาก เดี๋ยวน้องวีว่าจะไปต่อแถวรอขึ้นบ้านลงมาทุกคนเดี๋ยวขึ้นทีละรอบ พี่วาวกับพี่วาขึ้นไม่ได้ทุกคนเพราะว่าใส่กระโปรงมีแบบว่า อายุเกินแล้วแล้วมีแบบว่าใส่กางเกงต้องใส่กางเกงถึงจะเดี๋ยวมีอนุโลมให้แต่ว่าวันนี้ใส่กระโปรงมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาแอบเล่นวันธรรมดา
แอบเล่นวันธรรมดา
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
เราส่งน้องเล่นเครื่องเล่นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นนี้กันแทน
เดี๋ยวหนูจะเอาตัวใหญ่มาให้ได้
จะเอาตัวใหญ่มาให้ได้
มันคือความฝันของเด็กตาดำๆคนหนึ่งอะทุกคนเราจะยิงตัวเล็กยังไงให้ได้ครบ80 ตัว
ยาก
ทุกคนเรามี 25 นัดใช่ไหม เราต้องยิงให้ได้ครบทุกอันเพื่อให้ได้ตา
เดี๋ยวให้น้องวาโชว์ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวน้องวาจะยิงแล้ว
นัดแรกนัดแรก นี่มา
อุ้ย อุ้ยนิดนึงนิดนึงเอาตัวข้างบนอ่ะตัวนั้นอ่ะ ลืมดึงลืมดึง
ค่าตัว
อุ้ยนิดเดียวเอง
ลงอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย
แบบตั้งใจมาดูด้วยเหรอ
เรายิงมา 25 นัด
ได้มา2 ลูก
แล้วพี่บอลยิงหมดเลย
คุ้มไหมนี่คุ้มไหมเฮ้ยหนูยิงเองคนได้2 ลูกเลยนะเก่งมาก
25 ได้2อัน
เจ็บหัว
สนุกไหมสนุกไหม
ลงมาหัวกระแทก
ไปไหนลงมาหัวกระแทก
นี่น้องวิวาจะไปซื้อของเล่นค่ะไปกัน
ทุกคนนะสำหรับงาน Charity Night ในวันนี้นะคะ ก็จบแล้
ใช่แล้
ว จะบอกว่าโต๊ะจีนอร่อยมากอร่อยอร่อยมากเลยนะคะทุกคน
ว ใช่แล้วกินหมดเกลี้ยงเลย
สนุกไหมคะวันนี้
สนุก
นี่วันนี้เขาเต้นสวยมากต้องชมต้อง
จริงเต้นดีเวอร์
ภูมิใจในตัวน้อง <laughs> น้องเต้นสวยมาก
จริงไม่เสียแรงที่เต้นด้วยกันมาตั้งนาน
แล้ววันนี้พวกเราได้ทำอะไรหลายอย่างเลยก็หลังจากเต้นเสร็จเราก็ได้ไปทำอะไร
ไปเล่นเก
เล่นเกม
ไม่ได้ไปซื้อตุ๊กตามา
ม
ไม่ใช่
ไม่ได้ซื้อ
ด้วย
เราไปยิง
ไป
ไม่ต้องพูดว่าพี่วาวอ่ะไปยิงมาได้
3 ตัวแล้วก็ไปเล่นบ้านเป่าลมแล้วก็ไปซื้อของเล่น
แล้วก็
ใช่นี่
ถ้าเกิดใครชอบการแสดงของน้องวิวาคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องวิวาด้วยนะคะ
ใช่ทุกคนงานเรียนก็ต้องมีวันเลิกลานะเพราะฉะนั้นเราก็ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย
ใช่ กลับบ้านแล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วย
อะไรเปล่า
อย่างนี้อย่างนี้
บ๊ายบาย
เต็มหน้าเลย
มัน
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ